สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้มาพ้อกับผมอีกแล้วครับ บ่าวเอ มื้อนี้ผมมีเมนูแซ่บๆ ยั่วน้ำลายมาให้พี่น้องได้กินนำกันเนาะครับ นี่ครับ บักค้อสดๆ เลยนะครับ สดส่ำใดเดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ แบบใหม่ๆ เลยนะครับ นี่พี่น้อง นะครับ ค้อสดๆ ยั่วน้ำลายจักหน่อย <laughs> ฮะ พี่น้อง กินนำกันครับ มา กินกับบ่าวเอ น้ำลายแตกเลยครับนี่ โทษ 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 คักขนาด รสชาติแบบแซ่บครับ บ่ได้กินมาดนแล้วฮะ ของหายาก <laughs> ผู้บางคน เพิ่นอาจจะบ่กินเม็ดมันนะครับ เพิ่นอาจจะเอาเม็ดมันออก แต่สำหรับบ่าวเอเนี่ย กินไปเลยครับ เลือดอย่างเดียว เพราะพี่น้องบางคนอาจจะถามว่าไปเอาบักค้อมาแต่ไสเนาะครับ พอดีหว่าง 2-3 มื้อน่ะ บ่าวเอมีโอกาสได้กลับเมือเยี่ยมบ้าน หาพ่อหาแม่ทางบ้านเนาะครับเนาะ <coughs> มื้อมา เพิ่นเลยเอาบักค้อมาฝากครับ มีหลายแนวนะครับ บ่มีแต่บักค้อนะ มีส้ม อันนี้ส้มเนื้อครับ แม่เฒ่าเพิ่นเอามาฝาก ก็มีบักเสาวรส บักค้อ บักขาม แล้วก็ไส้อั่วครับ มีหลายแนวครับ เพิ่นเอามาฝาก ฝากลูกฝากเต้าผู้มาเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยทั้งพ่อกับแม่เนาะครับเนาะ เพิ่นก็อยากให้ลูกให้หลานได้กินแนวแซ่บๆ ของบ้านเฮานะครับเนาะ เพราะว่าในกรุงเทพฯ มันอาจจะบ่ค่อยมี เพิ่นก็เลยเอามาฝากครับ ก็ขอบบุญขอบคุณเพิ่นเนาะครับเนาะ ที่เอามาฝากลูกฝากหลาน มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันต่อ <laughs> นะ โอ้ย คักขนาด ปีหนึ่งมีกินเทื่อหนึ่ง <laughs> คิดเห็นแต่ยังน้อยนะครับ แต่ยังน้อยนี่ม่วนนะฮะ เอาเม็ดนี่มาเฮ็ดตุ้มหู <laughs> กับหมู่ แต่ยังน้อยๆ นี่ โอ้ จะแม่นคัก จะแม่นม่วนครับ คิดแล้วก็แป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวแบบ เอ๊ะ มันมาเร็วขนาดนี้นะครับ แต่กี้ยังน้อยๆ อยู่ เดี๋ยวนี้ก็ <laughs> ไปตามอายุนะครับเนาะ เบิดเลยครับ ถ้วยน้อยหนึ่ง <laughs> แซ่บครับ แซ่บ แซ่บคักหลาย ของหายาก เป็นของฝากจาก <coughs> พ่อแม่ทางบ้านนำเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นนำเนาะ ที่เอามาฝากลูกฝากหลาน สำหรับมื้อนี้ บ่าวเอก็บ่มีหยังหลายเนาะครับ ก็ขอขอบบุญขอบคุณผู้ที่ให้การติดตามบ่าวเอนะครับเนาะ ผมก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนำนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอขอบคุณครับ